กินดีๆโลกว่าจำจ้า
เอายังอ่ะ
เอาแล้วแต่
ใช้คลิปบ่เนี่ย
อืม
มื้อนี้ได้แบบว่า แขกผู้มีเกียรติมาเจิมร้านพี่น้องเอ้
อยากไม่เกิด
ย ผู้มีเกิบใช่ละเกิบ กินได้ดีกับว่ากินได้จังนี่ แซ่บบ่แก
แซ่บแซ่บเออปรุง
เอาพวกปรุงเลยบ่เนี่ย
บอกพี่อ่ะ
พิกัดหน้าร้านเลยครับโอ้ยหน้าวัดวัดศรีสะอาดใครที่มาเที่ยว
มื้ออื่น
พญานาคนะครับมาเลย
มื้ออื่นมีงานพรุ่งนี้มีงานบวงสรวงพญานาคค่ะ
ใช่ครับ ใช่
งานเริ่ม8 โมงเช้านะคะ
ครับใครอยากมาก็มาได้ใส่แมสมาด้วยฉีดยาสองเข็มด้วย
ใส่แมสมาด้วย ได้สินหาเข็ม
โอ้ย ครับฉีดยา
บ๊ายบายเลย
คลิปนี้จะมองเห็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยชัดนะคะ ดูจากมุมตากล้องค่ะ <laughs> ตากล้องก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ <laughs> ใจรัก
มันต้องเห็นแบบถ้วย อ่ะลอง ขึ้นแลนบ่
ไปแล้ว
อย่าบอกเด้อบ้าน <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลวันนี้เจยมากินก๋วยเตี๋ยวอีสานพาสวบที่ตำบลโคกสว่างตรงข้ามกับวัดศรีสะอาดของอีชำนาญอีสานพาสวบ เห็นนางโพสต์สมงที่แล้วว่านางเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยมาซิมแซ่บแซ่บพี่น้องกินแบบว่าต้องปรุงเลยค่ะ ไม่ได้จ้างนะคะ เสนอหน้ามาเอง <laughs> ผัก ซ่อน นาล้านเพิ่นสิเขียนต้อนรับไว้เพิ่นสิบอกว่าสิแตกแล้วบ่แซ่บก็กลับไปเว้าพื้นอยู่เฮือนเด้อ <laughs> อินดีอีหลี อันนี้จะสั่งวุ้นเส้นพิเศษเนื้อเปื่อย50 บาทค่ะ <laughs> มันก็สิมีมุมน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปอันนี้เจอขึ้นมาชั้น2ข้างล่างก็จะเป็นซุ้มกิ๊บเก๋นะคะ จ้า มันนี่เป็นโมเมนต์แบบขี้ข้านให้แนวกิน <laughs> แล้วก็อยากเลาะ <laughs>
ว่าผู้ใดก่อนสิมาส่ง
เอียดบ่
ผู้ใดน่ะนะ
ว้า อีดบ่ฮู้ว่าเจยมา
ฮะ เอาบ่
ฉันกำลังอัดคลิปอยู่มาร่วมคลิปไหมจ๊ะ <laughs> บ่ ตัวเบิ้ง
เอื้อยมืออื่นมาเด้อ
ตัวเบิ้งท้ากล้องตัวเบิ้งท้าทางตากล้องเอื้อย
เอื้อยมืออื่นมาเด้อ
เป็นหยัง
ถ้าผมสวงแหม
บ่จากยังมารับปากตัวฟังเสียงเอื้อยเอาโลด
เป็นแต่ไรเถอะ
<laughs> หักอยู่
แม่เขามันมาหอด
น้องอินมาพอดีอ่ะ นั่นล่ะ
อืม <laughs> สิตกอะ
ตากล้อง ตากล้องเปิดแขนเดี๋ยวแป๊บนึง อิดตัวท้ายรูปตากล้องท้ายรูปให้เอื้อยนะคะทาหนึ่งเดี๋ยวส่งอันนี้ให้เอื้อย แล้วโทรศัพท์มานำบ่ ถ่ายรูปซื้อๆมาแล้ว <laughs> ถือกล้องให้เอื้อยนี่ <laughs>
อาตากล้องกับ
แม่แม่ ถ่ายคลิปซื้อแม่แล้วบ่ เดี๋ยวอ่านแล้วถ่ายคลิป เห็นเอาขาเอื้อยอยู่บ่ถ่ายรูปมันต้องแล้วแล้ว
ไผสิมาถ่ายคลิปอยู่นี่ฮะว่า
นิสัย <laughs> มั่งเลย